สวัสดีค่ะ ฟังเพลงกันไปแล้วเนาะ ครูก้อยไม่ได้วาดนางบุษบานะ <laughs> จริงๆที่วาดก็คือนางละเวงวัณลานะคะ เหตุที่ใช้เพลงนี้ก็คือว่านางละเวงวัณลาเนี่ยเป็นคนทำเสน่ห์พระอภัยมณีนะคะ หลังจากที่นางมีความแค้นต่อพระอภัยมณีเนาะ ที่เป็นต้นเหตุให้พี่ชายของนางอะทำศึกแล้วก็พ่ายแพ้ไป แล้วก็พ่อเนี่ยพอได้รู้ข่าวลูกก็ตรอมใจใช่ไหม ทั้งพ่อแล้วก็พี่ตายเพราะพระอภัยมณีนะคะ นางก็เลยคิดแผนการที่จะกำจัดพระอภัยมณี ก็เลยเป็นกษัตริย์ใช่ไหม ครองเมืองอยู่ แล้วก็คนที่อยู่ข้างกายเนี่ยนะคะ พวกอำมาตย์อะไรต่างๆเนี่ยก็คิดแผนการว่าทำยังไงดีนะ ก็เลยบอกว่าให้นางยอมสละบัลลังก์เนี่ยแหละ แล้วก็หาคนที่จะมา มาทดแทนนางให้เป็นกษัตริย์ ก็คือให้แสร้งว่าอ่อนแอ แล้วก็ส่งรูปวางแผนโดยการส่งรูปของนางที่เป็นภาพวาดเนี่ยนะคะ แล้วก็เอาสีผสมกับยาเสน่ห์เนี่ยเนี่ยไปให้เจ้าเมืองต่างๆ แล้วบอกว่าถ้าเกิดว่าใครไปรบพระอภัยมณีชนะเนี่ย ก็มาเป็นกษัตริย์เมืองตัวเองได้ ก็จะยอมยกเมืองลังกาเนี่ยให้ แล้วก็ก็มีกษัตริย์องค์หนึ่งนะคะ ชื่อเจ้าเมืองละมานนะคะ ก็หลงหลงนาง แล้วก็ไปรบกับพระอภัยมณีนะคะ แล้วก็พระอภัยมณีเนี่ยชนะศึกในครั้งนั้น แต่ว่าสิ่งที่หลงเหลืออยู่ก็คือรูป รูปนี้แหละ รูปที่มีเสน่ห์ของนางละเวงอยู่เนี่ย พระอภัยมณีก็เลยหลงนางนะคะ ก็เลยอยากจะมาหา แต่ว่าตอนนั้นอ่ะได้ได้ลูกก็คือสุดสาครช่วยไว้ สุดสาครช่วยแก้แก้เสน่ห์ให้นะคะ แล้วพอกลับมาเจอกับนางละเวงอีกครั้งหนึ่งเนี่ย นางละเวงก็รั้งตัวพระอภัยมณีไว้อีกครั้ง แล้วก็ทำให้พระอภัยมณีหลงเสน่ห์ตัวเองจริงๆเลย หลังจากนั้นเนี่ย ก็ใช้แผนสาวงามนะคะ ล่อบรรดาผู้ชายทุกคนเนี่ย ให้มาที่เมืองของนาง แล้วก็ให้สาวๆเนี่ยทำเสน่ห์ทั้งหมดเลยทุกคนที่เป็นผู้ชายหล่อๆ ไม่ว่าจะเป็นศรีสุวรรณ สินสมุทร สุสาครโดนหมดนะคะ โดนเสน่ห์ของนางละเวงที่นางละเวงเนี่ยให้สาวๆในเมืองของตนทำเสน่ห์ ก็จบกันไป แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย เรื่องมันมีอยู่ว่าบรรดาเมียหลวงนะคะ เมียหลวงบางคนก็ยังไม่ได้แต่งงานนะ ก็ ก็เป็นคนที่รักๆกันอยู่เนี่ยแหละ ก็รู้สึกโกรธ <laughs> รู้สึกโกรธก็เลยยกทัพกันมาเลย ไม่ว่าจะเป็นสุวรรณมาลีนะคะ แล้วก็บรรดาสาวๆ ซึ่งเป็นแฟนของ จะบอกว่าเป็นแฟนนะ สินสมุทร แล้วก็สุสาครนะคะ ก็ยกกันมาด้วย แล้วก็เมียของ เอ่อ ศรีสุวรรณก็มา ก็คือมาช่วยรบกับนางละเวงนะคะ แล้วก็ทำให้ศึกครั้งนี้มัน มันเป็นสงครามเครือญาติ แล้วก็รบกันไปรบกันมาไม่มีใครชนะสักทีนะคะ แล้วก็เจ็บช้ำน้ำใจกันไป เพราะว่าพระอภัยมณีเนี่ยก็หลงนางละเวงมากเลย หลงรัก เพราะว่านางสวยไง แต่ไม่ใช่จริงๆ เพราะเสน่ห์ด้วย แต่ว่าอยู่กันไปกันมาก็เกิดรักกันจริงๆขึ้นมานะคะ แล้วพระเจ้าตาเนี่ยต้องเป็นคนมาสงบศึกในครั้งนี้ แล้วท้ายที่สุดนางก็ยอมตัดใจนะคะ แล้วก็คือคืนพระอภัยมณีให้กับ ให้กับนางสุวรรณมาลีไป พระอภัยมณีเนี่ยก็สงสารนางละเวงอยู่ตอนที่จะกลับเมืองผลึกไปกับนางสุวรรณมาลีเนี่ย ก็มีการอะไรอาวรณ์อยากให้นางละเวงไปด้วยเห็นไหม คนเราอยู่ด้วยกันนานๆก็รักกันไปเองเนาะ ตอนแรกเป็นเพราะทำเสน่ห์ใช่ไหม หลังๆมา จริงๆนางก็ไม่ได้เป็นคนร้ายนะคะ ก็ถ้า ถ้ามัน ถ้าฟังเรื่องราวมาดีๆเนี่ย ก็คือความแค้นที่ ที่พระอภัยมณีเนี่ยฆ่าพ่อแล้วก็พี่ชาย เอ้ย ฆ่าพี่ชาย แล้วก็ทำให้พ่อตรอมใจเนี่ย ก็ทำให้นางต้องทำอะไรแบบนี้นะคะ ในท้ายที่สุดเนี่ยนางก็ภักดีต่อพระอภัยมณีนะ หลังจากนั้นเนี่ยนางก็พระอภัยมณีบวชใช่ไหมคะ ในบั้นปลายของชีวิตเนี่ยนางก็บวชแล้วก็ไปอยู่กับพระอภัยมณีด้วย แล้วก็ช่วยห้ามศึกระหว่าง ระหว่างลูกๆของนางเนี่ย ก็คือนางมีลูกใช่ไหม แล้วก็ศึกระหว่างลูกของพระอภัยมณีกับสุวรรณมาลีนะคะ พระอภัยมณีกับสุวรรณมาลีเนี่ยมีลูก ลูกๆเนี่ยก็ตีกัน แล้วพ่อกับแม่เนี่ยที่บวชอยู่อ่ะก็ฮะ ก็ช่วยห้ามศึกนะคะ เรื่องราวก็พระอภัยมณีก็จะประมาณนี้นะคะ สนุกมากจริงๆ ถ้าไปดูเนี่ยนัวมาก ครูก้อยก็วาดให้ดูตั้งแต่แรกเลยนะ ตั้งแต่การร่างภาพ แล้วก็ตอนนี้ตัดเส้นให้ดูอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็อาจจะ กดตามไว้นะคะ แต่กดใจอะต้องกดตั้งแต่ตอนนี้แหละ <laughs> แล้วก็พรุ่งนี้ครูก้อยจะมาระบายสีให้ดู ก้อยระบายสีให้ดูด้วยสีไม้นะคะ พรุ่งนี้นะ ระหว่างที่วาดเนี่ยก็คือ ก็คิดว่านางน่าจะเป็นหน้าตาคล้ายๆแบบฝรั่งนะคะ นิดนึง แล้วก็ เสื้อผ้าก็จะออกแนว มีผู้ดีอังกฤษเนาะ <laughs> มีดอกกุหลาบเต็มไปหมดเลย ถ้าเกิดใครวาดรูปครูก้อยที่ครูก้อยพาวาดรูปนี้ได้นะคะ ก็คือจะวาดดอกกุหลาบได้แน่นอน วาดเก่งด้วยวิธีวาดเนี่ยง่ายๆมากเลยวนๆวนๆวนๆไปเรื่อยๆนะคะ วนๆหยักๆๆๆไปเรื่อยๆ ก็ วิธีก็คือเรากำหนดไว้ก่อนว่าจะเอาตรงไหนบ้างนะคะ แล้วก็ทำไปตามตำแหน่งนั้น นี้วาดดอกไม้ธรรมดาทั่วๆไป ผลงานครูก้อยใกล้จะเสร็จแล้วนะ อย่าลืมกดตามกดใจให้ครูก้อยด้วยนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ เหมียวเหมียวมานั่งเฝ้าด้วยเหรอลูก <laughs> ขอบคุณนะคะ ไปแล้วค่ะ